สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อมากราบขอพรขอบารมีอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อดิ่ง คังคะสุวรรณโนนะครับ ผู้ที่ มากยานบารมีนะครับ อดีต พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ วัดบางวัว เดี๋ยวไปชมข้างในกันนะครับ นี่แหละครับ บริเวณทางเข้า วัดนะครับ วัดอสุภาราม หรือว่า วัดบางวัวนะครับอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นวัดของอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ หลวงพ่อดิ่ง คังคะสุวรรณโน โดยเฉพาะเครื่องรางของขลังของท่านนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้นนะครับ ควบคู่กันมากับ หลวงพ่อปานนะครับ นั่นก็คือ เป็นลิงแกะนะครับ นี่ก็เป็น ภายในบริเวณวัดอสุภารามนะครับ สัญลักษณ์ก็คือวัวนะครับ มีวัวอยู่2ตัวนะครับ วัดอสุภาราม หรือว่าวัดบางวัวอำเภอบางปะกงนะครับ สำหรับสาธุชนทุกท่านที่ผ่านมา ทางบางนาตราดนะครับแถวอำเภอบางปะกง สามารถที่จะกราบ แวะกราบขอพรขอบารมีได้นะครับ อยู่บางนาตราดขาออกนะครับ ที่จะไปทางชลบุรีนะครับ ถือว่าเป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับหลวงพ่อดิ่ง คังคะสุวรรณโนซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อฟูนะครับ วัดบางสมัคร ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านที่มีโอกาสผ่านมา แถวๆนี้นะครับ ก็สามารถจะแวะเข้ามากราบขอพรขอบารมีได้นะครับหลวงพ่อดิ่งคังคะสุวรรณโนวัดบางวัว หรือว่าวัดอสุภารามนะครับ นี่คืออยู่บริเวณด้านหน้านะครับพระอุโบสถเป็นหินอ่อนนะครับ สวยงาม เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบ พระในศาลาการประเรียนกันนะครับ นี่นะครับเข้ามาภายในศาลาการประเรียนนะครับ ก็จะมีเครื่องวัตถุมงคล ต่างๆมากมายนะครับ ให้สาธุชนทุกท่านได้ เช่าบูชา บริเวณนี้ก็จะเป็น สถานที่ทำบุญต่างๆ มี รูปพระเกจิอาจารย์มากมายนะครับ โดยเฉพาะรูปหลวงพ่อดิ่ง คังคะสุวรรณโนนะครับ พระครู พิบูลคณารักษ์ นะครับสำหรับท่านที่ เข้ามากราบไหว้นะครับ ขอพรขอบารมีนะครับ หลวงพ่อดิ่งคังคะสุวรรณโนนะครับ อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับวัดบางวัว อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับ ที่ผ่านมาทางถนนบางนาตราด ที่จะไปชลบุรีหรือว่าจะมาเที่ยวที่จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ ก็สามารถที่แวะเข้ามากราบขอพรขอบารมีได้หลวงพ่อดิ่งนะครับ วัดอสุภารามหรือว่าวัดบางวัวนะครับ บริเวณศาลาการประเรียนก็มี พระพุทธรูปนะครับปางต่างๆนะครับ มีหลวงพ่อ พระพุทธชินราชจำลอง แล้วก็ พระพุทธรูปปางลีลาให้สาธุชนทุกท่านได้กราบไหว้ขอพรขอบารมีนะครับ นอกเหนือจากหลวงพ่อดิ่งคังคสุวรรณโนนะครับ อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ขอเรียนเชิญนะครับ สาธุชนทุกท่านที่ผ่านมาที่วัด บางวัวนะครับ แล้วเป็นไงกันบ้างนะครับ วัด บางวัว อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หลวงพ่อดิ่งคังคสุวรรณโนนะครับ อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังโดยเฉพาะเครื่องรางของท่านนะครับ ลิงแกะนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ